อังพันเตปัพพัชฌ์ยาจามิทุติยัมปีอหังพันเตปัพพัชฌ์ยาจามิตติยมัมปีอหังพันเตปัพพัชฌ์ยาจามิตตามาามสัพพะทุขะนิสรนะณะนิพพานะสัจจิกรณนะกายะอิมังกาสาวังขะเหตวาปัพาชีธังพันตตอนุขัมปัง อุปาทายะสัพพะทุกขะนิสธร,รณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะอิมังกาสาวังขะหิตวาปปพาชีธมังพันตีอนุกัมปังอุปาทายะสัพพะทุกขะนิสธร,รณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะอิมังกาสาวังขะหิตวาปปพาชีธมังพันตี อนุกำปังอุปาทายะ